ไม่ทันแล้วเปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว
โอ้กับโอนั่งหน้า
ไม่ได้แล้วตัวเราเปียกละ
เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว
อุ้ยแย่แล้ว แม่ ร้อย
เบียน เบียน เบียน
ตรงนี้มีน็อตอ่ะเขาบอกว่าเป็นน็อตเลยนะ
เป็นลูกน็อตเลย
ฝนตกหนักมาก อ๋อซองไม่ค่อยได้ยิน
ทำไมทุกคน ใน ทำไม นี่แล้วนะของคนมีวีรกรรมที่แปลกประหลาดจังเลยอ่ะ
เดินลงไปครับ เดี๋ยวรอก่อน
วิดีโอ <laughs> ชาวคณะค่อยๆทยอยลงมา
อากาศดี
ไม่ได้ครับเอาเท้าขึ้นครับปิงมันเยอะ ปิงเยอะกับ จะแค่เยอะนะครับ
จระเข้
ไม่จริงเหรอ ผ่านได้ทางนี้ครับ
น้ำไหล
ผ่านได้ทางนี้
สรุปแล้ว
แล้วนั่งไหน
ทำก่อนแล้ว
เสียงดีเสียงดี
ไม่ไหว
อย่าอู้
อ้าว
ไม่มาค่ะ มันมาแค่จะ
อย่าอู้พาย นั่งคนที่นั่งข้างต้องพาย
ก็ต้องพายเยอะๆนะเข้าใจ
ครับผม
เนี่ยไปชนเลย
ปลอดภัยด้วยอะไร
พายในดี
ไปด้วยปาก
ไปด้วยปาก
แซงฝั่งนี้เลยแซง
เห็นแบบที่นักกัน ผู้หญิงผมทอง ไม่ถึงยังไม่ถึง
ผู้หญิงผมทอง
ไปไม่ถึง
ไปเร็ว
ผู้หญิงผมทอง
ไปเร็วไปเร็วไป
แรงแล้วเหลือ
ไป อย่าอู้อย่าอู้
ขับเคลื่อนด้วยเสียง
เขามีตั้งสี่คนน่ะ
เอ้าเราก็มีสี่คน
แต่พายจริงแค่สาม แต่พายจริงแค่สาม
พาย
ถึงยัง
ไปนำสู่
แก่แล้ว
จ้า
อ้าวพายพายเดี๋ยวติดหิน
ไปเจออีกแล้ว
น้ำเริ่มแห้งแล้วหินโผล่แล้ว
วิวข้างล่างสวยมากเลยพี่ฝน
เอ้ย ช่วย
ลองพายดูไหมสักนิดนึง
ไม่เอา
โอ้ยเดี๋ยวมาไม่ถึง มาถึงแล้วมันต้อง
อู้ปวดหลัง
พาย
พายพาย
เมื่อกี้ไม่ได้ให้วอร์มก่อน ต้องยืดก่อนนะ
เอ้ยจับ
คนนี้จับอย่างเดียว
เอา ผมทำอะไรไม่ได้อะผมเป็นเด็ก
นี่ก็เด็ก
แต่คุณเป็นเด็กโต คุณมีประสบการณ์แล้ว
โอ้
ไม่เคยครั้งแรกเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ความจริง
เฮ้ย เฮ้ยชนเลย
ทำวะ
แซงไปเลย
แรงไปเลย
ทักทายแล้วทักทาย
ฉันจะแซง
ทักทายดี
คนแรกว่ะ
แซงเร็วเข้า
เอา พายหน่อยฝั่งขวาพายหน่อย
ไป
เอ้ย
พายเดี๋ยวมันอุดเข้าฝั่งต้องให้ฝั่งขวาพาย
ชน
แบบนี้แรงดี
รถบัมหรือเปล่า เรือบัมเรือบัม
เอา
เอาหมุนไปไหนแล้วอ๋อ
เอาไป
เราเล่น
กลับแล้ว
ไปเงี้ย
โดนัทโชว์
เขาบอกให้กลับ
เล่นโดนัทโชว์รอบหนึ่ง
No, what is it? โอ้เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวโดนอ่ะ
หนุกไหม หนุกไหม
ลูก เฮ้ย เฮ้ย เว้ยเลือกแล้ว โอ้เฮ้ยหิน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 
หินอยู่ตรงไหนบอกด้วย การศึกษา
ข้างหน้าตรงนู้นหินเพียบเลย
หินเริ่มโผล่แล้ว
หินเพียบข้างหน้า
หินเยอะหินตรงนั้นน่ะข้างล่างน่ะหินตรงนั้นเลย
คุณหมุนนี่พายกี่โลนะ15 กิโลเหรอ
ใช่ครับ
เราพาย15 กิโล เราพาย15 กิโล
ได้โลกว่าละ
ไม่ลงมา
โลกว่าแล้ว
เท่าไหร่โลกว่า
โลกว่าเหลืออีก13 โลอ่ะ
ว้าว
แค่สอง
เออ
ไอ้
โอ้
โอ้ เอาพายขึ้นมาเอาพายขึ้นมา
เอาขาลง แล้วกดระวังโดน ไอ้ตัวนี้ป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ของวิ่งโดน เอา นี่เป็นไงไฟอย่างนี้เลย
รสชาติ
โอ้
เป็นพาย
แม่จับดีๆนะ
อืมน่าจับอยู่
โอ้ยตาย
ขอดังกว่านี้ได้ไหมครับ อันนี้เสียงปกติใช่ไหมครับ ฮะ ยาวๆเลยฮะโอ้โหพายไปเลยพายไปเลย เป็นจะเข้าขวาหรือเข้าซ้าย เข้าขวาเข้าหน้าผาเข้าไม่ได้
เป็นเทนนะ เทนเข้าซ้าย
เข้าขวาไม่ได้ใช่ป่ะต้องเข้า
ครับเข้าขวา
มันมี
ซ้าย
นี่
หินลูกใหญ่ตรงนั้นอะ
ลำบาก
น้ำวนขวามันหน้าผา
อะไรนะตรงเนี้ย
อ้าวไปเลย
จับไปนะเชือกนะ
โย
อ้าวพายเลยครับ
ไปเลยไปเลย
รอดแล้ว
นู่นนู่น นี่จะคุณป้า
นั่นนั่น
อวบๆด้วยใช่ไหม
พี่มุกพี่ไม้เสียใจแย่
ไม่เลือดเหรอ เลือด
ดูเขาดูเขา
ชนชน
เอ๊ะเขาเป็นยังไง
ปลดเอามือลงก่อนลูก
เออเออ เออ
ตรงน้ำตรงน้ำตรง
ตรงนั้นเหรอ
ไม่มีใครพายเลยดูสิ
ตรงคลื่นมันใหม่มันพายไปมันไม่ชนคลื่น
เอามันต้องพายให้หนีหินไง
เนี่ยเดี๋ยว
ให้หนีหินป่ะนั้นถ้าชนหินก็มีสิทธิ์คว่ำนะ
ไงมีเสียง
โอ้เดี๋ยวกดเสียวเจ็บคอนะโอ้
น้ำเข้าเรือ
งั้นตะโกนให้หน่อย
ไม่ต้องตะโกนหรอก
ไม่แค่ตอนนี้ก็เจ็บแล้ว
เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวไม่สบาย
มือสั่น
อันไหน
อยากได้ถัง
อยากได้ถังเลยเหรอ
ตายแล้ว
นี่นะนี่นะโอ้ยหมวยอะไรเนี่ยไม่เปียกเลย
เอ้ยโดนเทน
ระวังไม้ก่อนคุณแม่
อะไรอ่ะ
ไปไปไป
เอาไปแล้ว
ไปก่อนได้เปรียบ
หนูเนี่ยฝั่งหนูต้องตวัด
ตะวัน
เอาโปรด
ตะวันได้กดตะวันเลย
โปรด อยู่ทิศทางของโปรดแล้ว
เร็ว
เป็นดีๆเทน
เฮ้ยโปรดอย่าพายจะสัตว์
แซงไปก่อนแซงไปก่อนค่อยยิง
ฝั่งตัวเอง โอ้
แซงไปก่อนค่อยยิง
โอ้
อย่างนี้เลย
เฮ้ย
พอแล้ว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 
ระวังหัวฟาดหัวป๊าป๊า เจ็บปวดไม่ไหวอ่ะ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เก็บเสียงไว้กรี๊ด
เอาพายพายพาย
อ่ะพายอ่ะพายดิพายดิ
เอาไม่ไม่ต้องแล้ว
เนี่ยยังไม่อะไรไม่ต้องแล้ว
เทนพายพายพาย
แม่ยกเอว
ไม่ต้องแล้ว จบไหมเนี่ยไม่ดูแลอะไรเลย
เชือกแน่นละ
อย่างนี้ไม่จับไม่ได้นะ
โอ้โหลูกใหญ่เลย
มันเป็นไงเมื่อกี้นี้เนี่ย ได้ความรู้สึก มันบุกมันนะ
ลงไปเลย
ยืมไปซื้อ
การจับเชือกแน่นเลย
แก่แล้ว
ลอยคอจะแก่แน่
เดี๋ยว แต่นี่แน่นอนกว่า
น้ำหนักเกิน
จะลง
โอ้เมื่อกี้เสียดาย
เฮ้ยอันนี้ตื้นมากเลยบอดดูดิ
มันตื้นนะ
น้ำมันวน
เนี่ย
ดูดิเสียบ
เนี่ย
ตื้นมากเลย
ไม่ละไม่ละไม่ละ
ไหนดูดิ
นี่ไม่ละโอ้โหเมื่อกี้ไม่ละ
โอ้โหมันตื้นแล้วก็ลึกเลยอะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เขาใช้ทางง่าย เอา
โอ้เขาหมุนอย่างนั้นโป่งปากโป่งปากเลยนะ
เราง่ายกว่าเยอะเลย
เฮ้ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
สองก้อน
เดี๋ยวเราไปดื่มน้ำข้างล่าง
ลงน้ำ
ไม่มีลื่นเลย
มันมีเชือกผูกกันสองตัวสองตัว รองเท้าลาน้ำอยู่เนี่ย ต้องเก็บแล้วละสิ
ใช่
เอาไปเก็บกันมันสบาย
ไม่ได้จะชน
อ้าว
ไม่ไปทางเนี้ย
อ้าว
ไปอีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ แข็งแรงอยู่
ให้ถ่ายเรือตัวเองเถอะ
มอเตอร์ทรี
ถ่ายเรือตัวเองเข้าใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
อ๋อไม่น่าเราจะมีสัญญาณโทรศัพท์
ไป
ว่าเลยเนี่ยไอตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้ป่ะ
หรอตัวนี้เหรอที่แกเจ็บเหรอ
ทีนี้ เป้งเขาให้เรียบร้อยตาย
ไม่น่าเลยมีสัญญาณโทรศัพท์เมื่อกี้
ตาย เรียบร้อย ลงไป
เพราะคลื่นแรง
โอ้โห
ตายไปแล้วหนึ่งตัว ตายไปแล้วหนึ่งตัว พอแล้ว อยากไป อะไรสแต็กแล้ว
ลำนี้เป็นไงบ้างคะ หมดแรงยัง
หมดแรงยังบอกเขาไปสิ
หมดแล้วขอไปด้วยได้ไหม
เหลือเยอะ
ไหวไหมลุง
เหลือเยอะ
ขอไปด้วยได้ไหม
ไหวไหมลุง
เดี๋ยวอดข้าวเย็น
ตอนกลางตอนต้นไหวไหม
สบายมาก
มออะไรคะ
อีกลำหนึ่งหายไปเลย
อันนี้อีกไกลว่าเขาจะถึงที่พัก
กลับไปในเมือง
ไม่เขาบอกว่า เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไปอีกหนึ่งเขาข้ามเขาหนึ่งลูก
อืม ใช่แล้วจากรถถึง
แล้วก็ขับรถกลับไปอีกสัก
ตกลงคิดไงว่าจะ
50 นาที
อาบน้ำ
ก็เหมือนทางที่เราขับมา
ไป
ว่าอาบน้ำไหมหรือ
ขอเล่นหินหน่อย
ก็ดูสภาพไปอีกทีว่าจะล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำ
เออ ว่าจะอาบน้ำหรือจะอาบที่โรงแรม
ไหนอะ
ถึงสักที
ไหน ที่คนยัง
จริงๆมันก็ไม่มีปกติ
ให้ระวังหินนะลูก
ด้วยความขี้เกียจ
ตรงนี้หินใหญ่
พี่น่าจะ
เฮ้ยมาเลย มันไม่ได้เอาแสง
ระวังสะดุดอ้าว
บอกคนอื่นเดี๋ยวตัวเองโดนเอง
ใช่ใช่
แล้วรถก็จะมาชนแม่ไหม
ขึ้นได้
จริงๆอะปิดท้ายเนี้ยปีง่ายกว่า
ฮึบ ฮึบ
หนู
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยน้องโปรด
ปล่อยขาขึ้นไปเออ
เห็นเห็นปล่อยไปน้อง
เหมือน
ปล่อยน้อง
บ่อยอยู่แล้วไม่ช่วยหรอก
ปีนขอบตา
เอ้า
คนดีอย่างเฮงอะ
เหมือนปีนขอบตา
ช่วยหน่อย
เหมือนปีนขอบตา
ดูแล้วจำไว้ต้องนำไปใช้
อ่า อ่า
ไม่
สปริงตัวขึ้นไป
หนูไม่ต้องเดินก็ได้หนูพี่
จับ โดด
อ่า
เอาโปรดทำ
ใส่รองเท้าดีๆก่อนดี
จับ
ใส่รองเท้าดีๆก่อน